<coughs> เห็นน้ำหวานสีแดงก็เลยได้ข้อคิด ว่าชีวิตกว่าจะหมดแต่ละวันมันแทบจะกระอักเลือดจริงไหม หลายคนบ่นว่า เหนื่อยแทบตาย มันแทบจะกระอักเลือดตายกว่าจะหมดวันหนึ่งวันหนึ่งได้มันแทบจะกระอักเลือดจริงๆก็เลยได้ข้อคิดว่า ถ้าหากว่า <coughs> มันกระอักออกมาแล้วมันเป็นเลือดเสีย อะไรที่มันเป็นอารมณ์ที่มันจะเสียมันจะทำให้ชีวิตเนี่ยเก็บบางเรื่องไว้ที่มันไม่น่าจะเก็บ กระอักออกมาก็ดีเหมือนกันแต่คนพร้อมที่จะรับการกระอักเนี่ยในครอบครัว สามีภรรยาลูกหลานพ่อแม่พร้อมที่จะฟังไหมว่าคนคนนี้เขาไปเจออะไรมาบ้างถ้าร่วมกันฟังช่วยกันฟังก็น่าจะดี นะว่าวันนี้เรารับฟังคุณนะค่อยๆระบายมาค่อยๆพูดมาค่อยๆกระอักออกมาลูกอย่าให้มันเลือดตกในอย่าให้มันช้ำอยู่ข้างในคนในบ้านพร้อมจะ support ทุกคนคนในบ้านจะไม่เหยียบย่ำคนในบ้านจะไม่ซ้ำเติม เปิดแผลให้แม่ดูได้เลยนะลูกเปิดแผลให้ลูกดูได้เลยนะพ่อ นะคนในบ้านจะไม่เอาเกลือทาคนในบ้านจะไม่ซ้ำเติม ในแผลในเลือดที่กระอักออกมา แต่ละวันนายโยมก็คงจะไม่พ้นเรื่องของ ความเจ็บช้ำน้ำใจในบางอย่างที่เราก็เป็นแค่คนตัวเล็กตัวน้อยในการทำงานแล้วบางอย่างมันก็ไม่สามารถที่จะได้ดังใจไม่ไล่หลังใจอ้วเลย จริงๆแล้วมันก็จุกอกอยู่ข้างใน งั้นถ้าบางมันจะกระอักออกมาบ้าง ก็น่าจะดี แต่คนที่อยู่ในบ้านที่มีควรจะ support และรับรู้ทุกเรื่องได้ด้วยการที่เปิดใจและคุยเหตุคุยผลกันก็น่าจะดี กว่าจะหมดได้แต่ละวันก็แทบจะกระอักเลือดตาย แต่ถ้ามันกระอักออกมาแล้วมันทำให้ชีวิตสบายเหมือนได้ระบาย มันก็น่าจะดี บางทีสองเท้ามันก็ก้าวมันก็ล้มบ่อย สี่เท้าแปดเท้า10เท้าในบ้านช่วยกันก้าว อันเนี้ยก็น่าจะดีมองเห็นน้ำหวานสีแดงก็เป็นข้อคิด กับชีวิตที่จะหมดแต่ละวันแทบจะกระอักเลือดตาย กระอักออกมาก็ได้ มันจะได้ไม่ต้องตกในเป็นความทุกข์ ที่เก็บอยู่ในใจโดยที่ไม่มีใครรู้เราเลย อย่าไปทาเกลืออย่าไปทาแผล ให้กับใครด้วยสิ่งที่มีพิษ ใส่ยาลงไปสักนิด นะด้วยการเข้าใจกัน นะเราไม่รู้หรอกว่าคนของเราวันนี้ไปเจออะไรมาบ้าง เขาคงทุกข์เจียนตาย ถ้าไม่ได้เราคอยดูแลไว้ไม่แน่เขาอาจจะตายไปตั้งนานแล้วก็ได้จริงๆขอเจริญพรเป็นกำลังใจกับน้ำหวานสีแดงที่เห็น เห็นใบไม้ร่วงก็ได้ข้อคิดว่า กว่าจะเติบโตกันได้อะไรหลายอย่างก็หายไปจากชีวิตของเราเหมือนกัน กว่าต้นไม้จะโตใบก็ร่วงไปไม่รู้สักกี่ใบต่อกี่ใบ กว่าต้นไม้จะโตกิ่งบางกิ่งก็หักไปก็ไม่ใช่น้อย ลูกร่วงไปแล้วร่วงอีกไม่รู้กี่ลูกต่อกี่ลูก ชีวิตเราทุกคนก็เช่นเดียวกัน กว่าจะเติบโตกันได้มีหลายอย่างที่หายไปจากชีวิตหลายคนที่หายไปจากชีวิต บางคน เสียคนในครอบครัวเสียคนนอกครอบครัวที่เป็นคนรักแม้ไม่ใช่สายเลือดแต่เขาก็สมัครเข้ามาเป็นสายรัก แล้วก็หายกันไปไม่ว่าจะจากเป็นหรือจากตายสุดท้ายก็มีหลายอย่างที่หายไปจากชีวิตของเรา หายแล้วหายอีกหายซ้ำหายซากหายอย่างนี้มาไม่รู้กี่ภพกี่ชาติที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ ว่าการเกิดและการตายของเรานั้น มันเนิ่นนานไม่มีใครอยากเสียของรัก แต่เมื่อถึงเวลาที่เหมาะควรที่เหมาะสมบางอย่างก็หลุดไปจากชีวิตของเราหลุดแล้วหลุดอีกเสียแล้วเสียอีก แต่ให้มั่นใจเถอะว่าสักวันหนึ่ง เราก็ต้องหายไปจากชีวิตของคนอื่นเหมือนกัน วันนี้กว่าจะเติบโตกันได้ก็มีอะไรหลายอย่างหายไปจากชีวิตเดี๋ยวสักวันเราก็หายไปจากชีวิตของคนอื่นๆเหมือนกันเหมือนกับใบไม้ที่ร่วงไปและสุดท้ายต้นไม้ต้นนี้ ก็ต้องตายอยู่ดี จึงขอเป็นข้อคิดเตือนใจว่าวันนี้ถ้าจะเสียอะไรไปก็ขอให้ทำความเข้าใจ ว่าเราทุกคนเกิดมาสุดท้ายก็ต้องจากกันอยู่ดี รีบเร่งสร้างความดีใช้ความเพียรพยายาม ที่จะฝึกตนให้เห็นสัจจะความจริงว่าไม่มีอะไรที่ควรยึดมั่นถือมั่นด้วยประการทั้งปวง ขอเจริญพรเป็นข้อคิดกับใบไม้ร่วงวันนี้เจริญพร ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกท่าน ในวันนี้พระอาจารย์มาบรรยายธรรมที่จังหวัดมุกดาหาร แล้วเดี๋ยวตอนนี้กำลังนั่งรถมาขึ้นเครื่องที่ร้อยเอ็ด คุณโยมทุกท่านที่อยู่ข้างหน้าเนี้ยวันนี้โยมนฤมลเนี่ยเป็นเจ้าภาพ ทอดผ้าป่า ที่วัดที่พระอาจารย์ไปที่มุกดาหารเมื่อเช้าตอนนี้ทอดผ้าป่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้นั่งรถมาเพื่อที่จะกลับมาขึ้นเครื่องที่ร้อยเอ็ด ก็ได้เข้ามากราบพระมหาเจดีย์ชัยมงคลที่จังหวัดร้อยเอ็ด เมื่อสักครู่นี้ก็เดินกันขึ้นไปถึงยอดสุดนู้นข้างบนนู้นจะมีพระบรมสารีริกธาตุจำนวนมากทีเดียว ก็ขอให้ท่านญาติโยมทั้งหลาย ร่วมกัน สักการะพระบรมสารีริกธาตุโดยพร้อมเพรียงกัน ซึ่งเป็นพระบรมสารีริกธาตุขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และพระสาวกต่างๆขอให้เราตั้งจิตให้มั่นคง เราจะมีพระธรรมนำทาง ตั้งใจตั้งนะโมพร้อมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ปฏิปฏิบูชายะ
ปฏิปฏิบูชายะ
ข้าพเจ้า ขอบูชา พระบรมสารีริกธาตุ
พระบรมสารีริกธาตุ
ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ประดิษฐาน
ที่ประดิษฐาน
ณพระมหาเจดีย์นี้
มหาเจดีย์
ด้วยจิตศรัทธา
ด้วยจิตศรัทธา
เพื่อน้อมนำมา
เพื่อน้อมนำมา
ซึ่งพระธรรม
ซึ่งพระธรรม
มาปฏิบัติตาม
มาปฏิบัติตาม
คือศีลสมาธิปัญญา
ถือศีลสมาธิปัญญา
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะขอตั้งตนอยู่ในธรรม
ขอตั้งตนอยู่ในธรรม
ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ตลอดไป
ตลอดไป
ไม่มีศาสดาอื่นใด
ไม่มีศาสดาอื่นใด
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
จะเคารพสูงสุด
จะเคารพสูงสุด
ไปกว่าพระพุทธเจ้า
ไปกว่าพระพุทธเจ้า
ขอการบูชาอันดีนี้
ขอการบูชาอันดีนี้
จงเป็นสัจจะบารมี
จงเป็นสัจจะบารมี
ให้ข้าพเจ้ามั่นคง
ให้ข้าพเจ้ามั่นคง
ในพระศาสนานี้
ในพระศาสนา
ทุกภพทุกชาติไป
ทุกภพทุกชาติไป
หากยังไม่บรรลุ
หากยังไม่บรรลุ
ถึงนิพพานคราวใด
ถึงนิพพานคราวใด
ขอให้พบพุทธศาสนา
ขอให้พบพุทธศาสนา
ทุกภพทุกชาติ
ทุกภพทุกชาติ
มีโอกาสฟังธรรม
มีโอกาสฟังธรรม
และถึงซึ่งการบรรลุธรรม
และถึงซึ่งการบรรลุธรรม
ในการเบื้องหน้าโน้น
ในการเบื้องหน้านี้
ไม่ช้าไม่นาน
ไม่ช้าไม่นาน
สิ้นกาลนานเทอญ
สิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ ที่หันหลังให้พระมหาเจดีย์ก็นะต้องการที่จะหันหน้าเข้ากล้องนะแต่เราได้ขึ้นไปกราบ นะพระบรมสารีริกธาตุด้านบนโน้นแล้วก็ขอให้ มีความสุขความเจริญด้วยกันทุกท่านนะขอให้ชีวิตนี้อยู่ในธรรมตลอดไป นะขอเจริญพร บางช่วงของชีวิตก็อาจจะมีเป๋ๆกันไปบ้างนะโยม ความคิดเป๋ๆไป การเงินเป๋ๆไป ความรักเป๋ๆไป อะไรหลายอย่างที่มันเป๋ๆไป แต่ว่าทิฏฐิคือความเห็น ไม่เคยผิดเพี้ยนไปจากหลักธรรมความถูกความตรงเลย หลายคนนะโยมที่ช่วงเวลาของชีวิตบางทีมันก็แบบนี้แหละ ไปแบบตุปัดตุเป๋ไป แต่ความคิดของเขาเนี่ยยังมุ่งตรงสู่ความถูกความตรงบนเส้นทาง ไม่ให้ผิดเพี้ยนไปจากเส้นทางที่ควรจะต้องถูกและตรง และการประคับประคองชีวิตไปเขาก็ประคับประคองอยู่ในร่องในรอย มันก็ธรรมดาแหละนะการเงินการทองมันก็มีบ้าง ความรักมันก็มีบ้าง เพื่อนฝูงก็มีบ้าง สุขภาพก็มีบ้าง แต่เขาจะไม่ยอมให้เสียหนึ่งชาติไปพร้อมกับความเห็นที่ผิดเพี้ยนไปจากอริยสัจสี่ มรรคมีองค์แปด สัมมาทิฏฐิความเห็นถูกเห็นตรง ว่าทุกอย่างล้วนเกิดแต่เหตุ นะถ้าเราไม่สร้างเหตุชั่ว เราก็ไม่ได้รับผลชั่ว ถ้าเราสร้างเหตุดี ผลดีก็ย่อมเกิดกับเรา เขาก็จะพยายามคิดดีพูดดีทำดี ไม่ให้ชีวิตผิดไปจากรูปแบบแห่งความถูกความตรงเลย